เลขบอกคันเลขบอกเจ็ดหนึ่งกับศูนย์เจ็ดโอ้คนเลขบอกศูนย์เจ็ดกับเจ็ดหนึ่งตัวมันใกล้ใกล้ไม่งั้นกันมันเขาจะรอเราจะมาบอกเราต้องเราต้องมาบอกเขาบอกว่าเรามาเมื่อที่สองเราบอกว่าคันมันเลขบอกศูนย์เจ็ดมันออกเจ็ดหนึ่งตัวละเราบอกจังที่
สวัสดีครับ เอฟ ซี ทางช่อง Pnewssurin Thailand นะครับหยีนะครับก็วันนี้นะครับก็ถือว่า เนี่ยพูดถึง เลขของ ลุงต้อยนะครับลุงต้อยก็เป็นอีกหนึ่งคนนะครับที่ถือว่าให้เลข แม่นพอสมควรนะครับแม่นพอสมควรก็ถือว่าแล้วก็ที่ให้มาลุงต้อยก็จะเป็นเลข น้อยนะครับเป็นเลขคือน้อยก็คือสองตัวสามตัวนะครับก็คือจะมีชุดสองชุดเท่านั้นนะครับ อย่างเช่น งวดที่ผ่านมานะครับแกก็โทรมาบอกเนาะใคร ใครจำได้นะครับเพราะว่า แอดประวัติก็เอาคลิปที่ที่แกโทรมานะครับก็เลยเอาคลิปที่แกมาพูดนะครับถึงด้านตัวเลขนะครับตอนแรกที่แกพูดอ่าแกแกแกอาจจะพูด ผิด ผิดไปก็คืออ่าเก้าสาม เก้าสาม เก้าสามแปดสามหรือเก้า เก้าสามแปดห้าอะไรเนี้ยนะครับผมก็จำไม่ค่อยได้นะครับแต่แต่พอแต่พอคุยกันนานไปพอสมควรจนผมถามว่าย้ำคือตัวไหนนะครับลุงต้อยก็แกก็พูดเอ๊ะแกก็บอกมาว่า เขามาเขามาเข้าฝันบอกว่าตัวเนี้ยล็อกแล้วล็อกแล้วไปหาไว้เลยตัวนี้ล็อกแล้วยังไงก็ต้องต้องมาเนี่ยนะครับแกก็บอกผมอย่างนั้นนะครับแกบอกว่าล็อกแล้วคือตัวอะไรผมก็เลยถามว่ามันตัวอะไรลุงต้อยนะครับก็แกก็บอกว่า อ่า เก้า ห้า แปดห้า เก้าห้าแปดห้าแค่นี้นะครับแกบอกว่าแค่นี้ไปไปเลยไปไปนี่เลยไปอะไรเลย อ่ารีบๆเลยว่างั้นนะครับแกก็พออันนั้นก็เป็นคลิปที่ที่แกโทรมานะครับก็แกแกโทรมาหาผมนะครับอ่ะก็ลองไปฟังคลิปดูกันสักนิดหนึ่งนะครับ
เขามากับภูมินาเขาบอก เขาบอกว่าเลขเขาจะล็อกใส่ตัวนี้สองตัวนี้เขาบอก
อ่า
ก่อนที่ผมจะตื่นวันที่ห้ากว่าละมั้ง
อืม
อืม เขาบอกได้ยินเขาพูดกันแกมาบอกว่าแกบอกว่าผมผมผมนะแกมาพูดว่าแต่พ่อไม่ได้พูดหรอกพ่อเห็นพ่อเดินมาด้วยกันอยู่แต่ภูมินาภูมิภูมิคนคนคนที่บอกนี่เขาบอกว่า เขาเขาเขาได้ยินว่าเขาบอกว่าเขาเขาได้ยินว่าเลขเขาจะล็อกใส่ ห้าแปดกับห้าเก้านี่ได้ยินเขาพูดกันประมาณนี้
อืม
นะ ผมผมคิดว่ามันมันน่าจะมาในโปรแกรมเพราะว่าเขาบอกว่า เขาจะลดเลขใส่ห้าแปดกับห้าเก้าคนมา
อืม
ฟันที่
ครับ อ่ะนะครับก็พอได้ฟังคลิปแล้วเป็นอย่างไรนะครับเป็นยังไงกันเนาะนะครับก็ใช่หรือเปล่านะครับวันนั้นที่แกโทรมานะครับที่แกโทรมาหาผมนะครับ อ่าก็เป็นตามนั้นนะครับงวดนี้นะครับก็ถือว่าเราเดินทางไปนะครับเดินทางไปตามอ่า ตัวเลขนะครับกับลุงต้อยนะครับอีกรอบหนึ่งเพื่อที่จะเอามาฝาก เอฟ ซี นะครับอ่ะนะครับก็แกก็บอกว่าคนเดิมมาให้อีกแล้วคนเดิมมาให้อีกแล้วคนเดิมมามาบอกนะมาบอกว่า รีบเลยนะรีบเลยเดี๋ยวจะ หาไม่ทันว่างั้นนะโอ้โหนะครับก็เป็นการที่เราเราไปไปหาลุงต้อยวันนั้นก็ถือว่าหลายๆคนมากนะครับยูทูบเบอร์หลายๆคนหลายๆช่องนะครับก็ ที่ได้เดินทางไป ถ่ายทอด นำตัวเลขของลุงต้อยมาฝากนะครับหรือบางคน ก็ลองเอามาพิจารณาผมก็ผมก็เลยมานั่งพิจารณาเลขลุงต้อยนะครับก็แกให้มาก็มีแค่นี้ก็ลองลองเอาไปพิจารณากันดูก็แกให้แค่ เจ็ดเจ็ดหนึ่ง เจ็ดเจ็ดหนึ่งนะครับเจ็ดสองตัวเจ็ดเจ็ดหนึ่งแล้วก็อ่า เจ็ดศูนย์นะครับเจ็ดเจ็ดหนึ่งกับเจ็ดศูนย์นะครับอันเนี้ยที่แกที่ลุงต้อยแกให้มานะครับที่ลุงต้อยแกให้มาผมก็เลยอ่ะอ่าก็ ก็ถามแกแกก็แกก็บอกโทรโทรไปบอกแอดประวัติทำไมแอดประวัติไม่ไม่ไม่ซื้อมานะครับก็ผมก็เลยบอกว่าอ๋อผมไม่ค่อยนะเพราะว่าหลังๆเนี่ยผมผม ผมไม่ค่อยไอ้นี่เลยนะครับไม่ค่อยไป ไป อ่า อ่าลงทุนนะครับก็ไม่ค่อยไปจัดการพวกนี้ก็เลย บอกลุงต้อยไปผมไม่ได้ถูกแกก็ผิดหวังแต่ว่าลุงต้อยแกก็บอกว่าแกก็ก็ได้ได้ได้ทั้งข้างบนทั้งข้างล่างเนาะนะครับก็แกก็ได้ประมาณเจ็ดสิบห้าบาทนะแกก็บอกว่าได้เจ็ดสิบห้าบาทก็ได้ได้เก้าห้า กับอ่า หกห้านะครับแกก็บอกว่าตัวหกตัวเก้าแกก็เลยกลับหัวด้วยนะครับก็ได้ถือว่าแกก็ได้โชคได้ลาภนะก็ดีใจกับลุงต้อยแล้วก็ดีใจกับคนที่อ่าติดตามลุงต้อยนะครับติดตามลุงต้อยเนาะนะครับบางทีเราไปหาลุงต้อยนะครับก็เป็น อยากให้ท่านผู้ชมอ่ะฟังแล้วก็ ดู ว่าเลขของแกงวดเนี้ยเป็นยังไงเนาะนะครับแต่ว่าลุงต้อยงวดนี้ก็ให้มาแค่สอง สองหางแค่นี้แหละครับก็เจ็ดเจ็ดหนึ่งกับเจ็ดศูนย์นะครับก็ลองอ่ะเดี๋ยวอยากจะให้ท่านผู้ชมดูคลิปว่าลุงต้อยอ่าให้มาเป็นยังไงพูดยังไงนะครับ
เป็นเหตุ
เก้าห้าเป็น
ครับ
ค่ะสวัสดีค่
เหตุ
ผมผมผมต้องผมต้องหาหลายคนไหนแต่ผมมีคนไหนรับสายเพราะผม
ะ โทรหาบ่มีคนรับสายเลยบ่พ่อ
มีคนรับสาย
พากันเฮ็ดหยังอยู่สิบ่
เอ่อรับรับสายรับสายแต่คนนี้คนเดียว
แอดประวัติรับสายผู้เดียว
บุญธรรมก็บ่รับเจตังก็บ่รับพี่น้อง
โอ้บ่รับสาย
บ่มีผู้ใดรับสายเลย
โทรไปแล้ว บ่รับสายเนาะ ผมพันมาพอผมกับพุ่มหน้าคนเก่ามา
ครับ
มามาเพิ่นมาให้มีเห็นแม่บ้านผม
อ่า
แม่บ้านผมผมบอกโจบอกไปซื้อ เจ้าไปซื้อเลขให้คนให้เจ้าหาแปดเก้าเก้าสองตัวเส้นเดโจตรงเตตัวไม่
อ่า
กับแม่บ้านกับบ้านได้ซื้อกัน
พอได้อยู่ บนล่าง
ผมผมมันเส้นเขาในห้าสิบบาท
อ่า
อันอันหาเก้าในห้าสิบเนาะ
ค่ะ
อ่า
ที่นี่อัน หกหานะก็ซื้อก็แนวเวลาผมมันแล้วว่าผมผันน่ะ
ครับ
มันเป็นเลขเก้ามันจากเป็นเลขหกก็เลยว่าก็เลยสิกันไปถึงพอดี
อ่า ก็เลยก็เลยคิดกันไว้ถ้าเอาเอาหกกับหกด้วยเนาะ
อืม
ก็เก้าห้า
เออเก้าห้าเก้าห้าแม่นเลยไม่ได้กลับเลย
หกห้าได้น้ำ ไม่ได้กลับเลย
ไม่ได้กลับ
ได้ห้าสิบบาทว่าสั่น
ในได้รวมแล้วได้เจ็ดสิบห้าบาท
ว้า นึกว่าได้ห้าสิบบาทเจ็ดสิบห้าบาทมือนี่ยี่สิบบาทหักให้หมู่เฮา
อืม
อ่ะฟันแล้วงวดนี้เป็นยังไง
เออ กับเพิ่นเพิ่นพันว่าผมพันที่จังที่เลยครับเพิ่นนางมาเพิ่นให้แม่แม่ผมเราผมก็เพิ่นก็เลยว่า
ค่ะ
กูเอาเหล็กมามึง ก็แต่ต้นงวกูมาไว้เพิ่นมา ก็คนกูบ่มาไว้กูก็ยันมันดังไป
อืม
บางทีนะ
อ่า
เด็กเพิ่นเพิ่นบอกตัวเดียวเลยแต่เด็กทำตัว
บอกตัวเดียว
ให้ให้ เอฟ ซี ให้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  เอฟ ซี ให้ เอฟ ซี ตัดเลยเพราะว่าเด็กผมมันไม่ค่อยเข้าสามต้นนะ
อืม ครับ
ส่วนมากนะก็สามต้นยาก
มีแต่สองตัว มีรอบนี้สามตัวครั้งแรก
อืม สามก็สามต้นยาก
ค่ะ
งอนงอนในโมโหแต่มันเข้าประตูบุบุ
อ่า
จักสิเขาบ่เขาวะติ
อ่า
อืม
แต่ปกติลุงต้อยจะมีแค่สองตัวสอง
ค่ะ
อืม
ตัวให้
อืม
แต่มีรอบนี้บอกสามตัวเลย
งวดนี้ให้สามตัวพร้อม
เราบอกสามตู้
ว่าสัน มีปากกาแล้วเตะแล้วไป
นี่แล้ว
ปากกามีแล้วไป
แม่แม่ แม่หาแม่บ้านมันซื้อกับปากกามาเขียนไว้ยันยันยันมันเริ่มนะครับ
อุดยืมปากกาแน่
มีปากกาบ่
เขาบอกสามตู้นะครับ
ฟัง
เจ็ดเจ็ดหนึ่ง
เจ็ดเจ็ดหนึ่ง
เขียนได้เลย
เจ็ด
มาเขียนมาเลย
โหให้ไผเขียน
เออเจ้าเขียนตัวใหญ่ๆเลย
เจ็ดเจ็ดหนึ่งเอา
ลุงต้อย
อ่า
ลุงต้อยฝันแม่น
ก็ผมผมหน้าผมหน้าคนที่มาบอกว่าคนคนที่มาบอกว่าเขาลอกเลขเลยเขาลอกเลขเขาจะรอคำนองหาแปดกับหาเก้าเราก็ได้ยินสองตัวนี่เราเราก็ได้ยินได้ยินเขากัน มันก็เลยมาบอกมึงบอกเมียงไปตีเด้อ
อื
แต่โทรหาผู้ใดก็โทรหาผู้ใดก็บ่รับสายเพราะคน
เจ็ดเจ็ดหนึ่ง เนาะ
เจ็ดเจ็ดหนึ่ง
เอาเอาเอาดังๆหน่อยสิผมไม่ค่อยได้ยิน
เจ็ดเจ็ดหนึ่ง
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 แต่ว่าต้นมาเราเราศูนย์ครับเราศูนย์
เนาะ
เนาะศูนย์
ผมเลยตีแบบเจ็ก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 โมโห
เออ
เจ็บโมโห
มันต้องตีเจ็ดศูนย์นะเจ็ดศูนย์
เจ็กเจ็กโมโห
เจ็ดโมโหเจ็ดศูนย์
เจ็ดโมโหเป็นเจ็ดศูนย์
เจ็ดนะผมผมเคยอยู่ผมเคยอยู่
ค่ะ
ปีนั้นปีนั้นผมพันนบเจ้าผมมาหา
อ่า
ผมพันนบเจ้ามาพันมาหาพันพันมาจะมันก็ทนไปให้บักเจ๊กเลย
ค่ะ
อ่า
ค่ะ
ออกทุนจะดี
อ่า
อืมอย่าลืมไปกลับ
อืม
แม่นบ่ค่ะ
นี่ก็ไปกราบเด้อบนลังนะครับเด้อบ่แม่น
อืม
แต่ส่วนมากครับมันผมพันเนี่ยมันพ้นน้องน้องลังงวดนี้แหละงวด แต่ว่างวดมันโทรหาไปแอดวัด แอดวัดบอกว่าบอกแอดวัดเจ้าดินจะเสียงว่าจะไปช่วยเลยก็ไปนั่นกันยังไม่ถึงเลยมันก็
เออ บอกแค่
บอกแค่แปดแปดยังก็ห้าแปดกับห้าเก้าตัวเอง
แปด อ่าห้าแปดห้าเก้าว่าสั้นบอกซ้ำนั่น
อืม อืมบอก
บอกว่าเขาล็อกแล้วล็อกแล้ว
บอกบอกเขาลอกเลขเขาแล้วเขาจะลอกเลข
เออเขาล็อกตัวนี้
รอคำออกห้าแปดกับห้าเก้าเด้อ
อ่า
โทรหาชัดกับรับสายโทรหาไปกับคนได้รับสายบางคน
เอาตรวจตรวจตรวจข้อสอบ
ตั้งแต่มึงได้ก่อนเลย
บอก
ตรวจข้อสอบ
เออ
ตรวจข้อสอบเป็นจังไหนมันถืกบ่
เออ
ไง
ถืกบ่
ก็ก็ตัดเลยเจ็ดหนึ่งเจ็ดเด้อศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์เด้อจะบอกได้เจ็ดหนึ่งเจ็ด
อ่า อ่า อ่า
อย่าลืมตัดด้วยนะคะ
ก็เจ็ดเจ็ดน้ำก็ได้
อ่า
เอาหันหันซาซานะครับป้าบนี่แหละ
ข้อสอบนี้ถูกต้องนะ
ถูกต้องครับ
อืม
ถูกต้องนะ
เจ็ดเจ็ดหนึ่ง
อ่าถูกต้องนะครับลุงต้อยบอกถูกต้องแล้วข้อสอบที่เจตังนะครับอ่าสาวภูไทยนะครับ
เขียนให้สวยงาม
นี่
โอ้ย
เลยพี่น้องเจ็ดเจ็ดหนึ่ง
สาวภูไทยเขียนให้สวยงาม
โทรโทรหาไปตัดไปตัดไปตัดแต่ของเสียใจเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเราบ่มีโชคบ่โทร
เออ มารับสายเขาเตี๋ยหาเสียใจเนอะ
ขอโทษขอโทษ
หาแต่ตั้งหลายแต่แจง
อ่า
แน่ขอโทษหลายๆเด้อพ่อมาหอนมาถึงแล้ว
อ่า โทรหาเจตังก็มารับสายเนาะ
บ่รับสาย
เออหาหนีบ่ทันพ่อ
เอาไปพิจารณากันนะครับอ่ะลุงต้อยให้ต่องวดหลังจากลุงต้อยบอกว่าฝันแล้วพี่
ค่ะ
มั่นใจบ่ครับตัวนี้
น้องบอกแล้วพี่น้องว่ารีบมาเด้อรีบพากันมาเด้อเดี๋ยวสิมันสิอั้นก่อนเดี๋ยวสิหาซื้อบ่ได้
มันเตะแห้ง มันเตะแห้ง จะจะจะว่าผมให้แอดไปไป
ว่าสั้น อ่า
ฮะ
จะว่าผมให้แอดไป
โทรหาสามเถื่อเนาะ
ต้องหาตั้งผมต้องหาแต่มือมือแรกเลย
ตั้งแต่มือเลขออก
วันแอดไปเลยมามาหาผมเลยอันโบราณเลยปนั้นพระกบมา
เอาวางลงก็ได้ครับ
บอกไฟมากับบ่มา
เม็ดเดียวเลยเลยพ่อ
บอบอมาผู้เดียวบ่ได้เดี๋ยวผู้อื่นเขาบ่ได้นำ
ลุงต้อย
มาผู้เดียว
อ้าว
ลุงต้อย
บ่ได้
ขอเสียงสวรรค์นะแห้งๆเลยเสียงสวรรค์
ย่ำย่ำพ่อย่ำตัวเลขดัง
เรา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 บอกว่าเรามามือที่สองเราบอกว่าการมันเลขบอกศูนย์เจ็ดมันออกเจ็ดหนึ่งตัวละเราบอกจังที่
ๆแล้วพอออกศูนย์เจ็ดสิเป็นเจ็ดหนึ่ง
นะเราบอกจังที่เออเราบอกจังที่เราก็ไปเลย
สามตัวได้พ่อ
แต่ผมแต่ผมมั่นใจอยู่กันมันเป็นแป้งยังไงนะครับประประมาณประมาณใกล้มือเลยครับประมาณ
ไม่ได้
ค่ะ
สิบสิบสามสิบสี่
ให้มาใหม่
มาใหม่นะครับ
อืม
นะ
เดี๋ยว เดี๋ยวเราจะมาบอกว่าเขาเรียกเขาล็อกเลขบ่
สิ
อืม
วันนี้
มีโค้งสุดท้ายอีก
อ่า
เขาสิมาบอกว่าล็อกเลขบ่
อ่า
อ่า
ก็ ก็ถือว่า อ่าให้เลขมาประมาณเนี้ยแล้วผมก็อ่า อยากให้ทุกคนลองลองลองพิจารณาดูถึงด้านเลขลุงต้อยผมก็ดูแล้วผมก็ถือว่าเลขของแกก็ก็สวยก็ก็เป็นเลขที่ที่ที่ดีเลยนะครับที่ดีเลยนะครับอ่ะอ่ะก็มาลองติดตามนะครับก็เป็นกำลังใจให้ลุงต้อยด้วยแกก็เป็นอ่าผู้พิการนะครับก็ติดเตียงนะครับเป็นผู้พิการติดเตียงแล้วก็อ่าเราก็ไปเห็นแกก็อ่ะก็ อ่าตอนเมื่อก่อนอ่ะแกก็เป็นคนสุขภาพแข็งแรงอยู่นะครับแล้วก็ ช่วงหลังๆมาก็น่าจะหลายปีแหละครับกว่าผมจะไปไปรู้จักผมไปรู้จักลุงต้อยก็คือตอนที่ได้อ่านำถุงปันสุขกันนะครับไปไปมอบให้กับผู้อ่า ติดเตียงคนแก่อะไรเงี้ยนะครับเมื่อเมื่อปีที่แล้วแล้วก็ได้รู้จักกับแอดชัดแอดชัดก็แนะนำให้รู้จักกับแกเนาะนะครับก็เลยได้ไปถ่ายทอดแล้วก็ไปติดตามตัวเลขมาฝาก เอฟ ซี ทุกคนเนาะนะครับอ่ะนะครับก็มารอดูว่างวดวันที่สิบหกหรือว่าแกบอกบอกจำด้วยเนาะว่าวันที่สิบสี่เดี๋ยวมาดูว่ามันจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงไหมเนาะนะครับลุงต้อยบอกงั้นถ้าวันที่สิบสี่มีอะไรเปลี่ยนแปลงก็มาติดตามกันดูอีกทีหนึ่งอย่าลืมนะครับลุงต้อยนะครับให้กำลังใจลุงต้อยด้วยนะครับวันนี้ผมประวัติวันวินนะครับจาก Pnewssurin Thailand ก็มาพูดคุยถึงด้านตัวเลขของลุงต้อยให้กับ เอฟ ซี ได้ติดตามและวิเคราะห์ดูว่าเอ๊ะมันสมควรไหมตัวที่ไปหามานับหน้าที่จะ ติดตามไหมนะครับก็ลองดูนะหลายๆคนก็อาจจะได้โชคกับแกอยู่ บางคนบางส่วนเนาะนะครับอ่ะนะครับแค่นี้ละกันเดี๋ยวค่อยเจอกันคลิปหน้าว่ามีอะไรนะครับเพราะว่าก็เดินทางไปหา ก็มีนัดด้วยเนาะนะครับวันที่สิบ สิบสามผมน่าจะทำพิธีนะครับผมไปทำพิธีที่ศาลปู่ขาวนะครับเพราะว่าวันนั้นผมไปเมื่อวานผมไปนั่งคุยกับอาจารย์แมวแล้วก็พาอาจารย์สมบัติไปนั่งคุยกันเนาะนะครับเดี๋ยวไปติดตามดูว่าบรรยากาศของศาลปู่ขาวเป็นยังไงกันครับอ่ะผมแค่นี้ก่อนเนอะนะครับสวัสดีครับ